แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง
มี
ได้เข้าครองตั้งประเทศให้แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทย ไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพี่ชีพรวมรวมลุกไหล
มี
เขาเลือดไม้มุงพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาละล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยโมได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำ อย่างก็ตัดคงเพียงได้ชื่นใจ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา เล่นวิชยาจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยไม่ช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศี
มังกร
จากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่ง
ถึงสามสิบพฤศจิกายน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศี
มังกร
ก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ
ไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีมังกรเปิดออกมาแล้ว มีดังนี้ค่ะ King of Wands King of Pentacles The Sun หกเหรียญ Judgment สองไม้เท้า เจ็ดเหรียญ The Chariot ห้าไม้เท้า และ The World ค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีอำนาจ มีไอเดียใหม่ๆ มีความกล้าหาญ ความมั่นคง และน่าเชื่อถือค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณประสบความสำเร็จ มีความร่ำรวย มีเงินทองมากมาย หวังสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นไม่ขัดสนไม่ลำบากค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีการเติบโต มีแสงสว่าง มีชีวิตชีวา อยากที่จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีน้ำใจ มีการแบ่งปัน แต่ก็เป็นการแบ่งปันที่คุณเลือกที่จะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มากกว่าน้อยกว่าค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีการตัดสินใจ มีโอกาสเลือกเป็นครั้งที่สอง คุณมีเรื่องสำคัญมากๆให้เข้ามาต้องตัดสินใจค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีการวางแผนการต่างๆในอนาคต ด้วยความกล้าหาญ คุณกล้าที่จะก้าวออกไปอย่างโลกอันไม่คุ้นเคยค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความสามารถในการลงทุน มีการได้รางวัลตอบแทน ได้รับผลตอบแทนจากการทำงานที่ผ่านมาค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีความแน่วแน่ มีความมุ่งมั่น ขยันทุ่มเท คุณจะต้องทำตัวให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าม้าศึก คุณจึงจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำค่ะ ในเดือนนี้คุณอาจจะมีการแข่งขันกับคนหมู่มากมีอุปสรรคที่เยอะ
ในเดือนนี้คุณอาจจะมีการแข่งขันกับคนหมู่มากมีอุปสรรคที่เยอะ
หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกันค่ะ
หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกันค่ะ
ไพ่สรุปของคุณคุณได้ไพ่ The World
ไพ่สรุปของคุณคุณได้ไพ่ The World
บอกถึงว่าคุณมีความสำเร็จมีความสมบูรณ์
บอกถึงว่าคุณมีความสำเร็จมีความสมบูรณ์
ไพ่ใบนี้บอกถึงว่าคุณมีความสำเร็จ
ไพ่ใบนี้บอกถึง คุณมีความสำเร็จ
ที่เกิดขึ้นมาเติมเต็มชีวิตได้ดีมากค่ะ
ที่เกิดขึ้นมาเติมเต็มชีวิตได้ดีมากค่ะ
ก็จบคำทำนายของคนเกิดราศีมังกร
ก็ คำทำนายของ มัง
ลงเท่านี้นะคะ
เท่านี้นะคะ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป
แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป
ราศีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลยเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นเป็นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างกูกลับคงคืนได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย